เป็นจุดตรวจสภ.จห เดี๋ยวผมจะลงไปสอบถามก่อนว่ามีเหตุอะไรต้องมาตั้งนะครับเป็นจุดอะไรนะครับเนาะเพราะว่า ไหนๆก็มาแล้วนะครับเดินทางผ่านจุดนี้มาก็อยากจะสอบถาม มีเหตุอะไรต้องมาตั้งตรงนี้ครับโอ้ย เนี่ยจริงๆในการตั้งจุด เดี๋ยวสอบสอบถามก่อน พี่จุดอะไรพี่ ฮะ จุดอะไรอ่ะ จุดอะไร
หาร้อยเวรเลยครับ
ร้อยเวรมาตั้งด้วยเหรอมาด้วยเหรอ
เอามาเลยพี่
โอ้
ตากแดดตากร้อนอยู่
เออ แดดร้อนนะเนี่ย
ไม่ใช่พี่ดูชุดดิ
เจ้าเข้าร่มก่อนมามันมีเหตุอะไรต้องมาตั้งเนี่ยพี่
ทางโค้ง
ตั้งทางโค้งด้วยมันผิดระเบียบตั้งทางโค้งเกี่ยวกันนะ
จะรอความเยอะลูกพี่
เออวันหยุด สวัสดีพี่
เอาสวัสดีลูกพี่
จุดอะไรอ่ะ
สกัด
เดี๋ยวเอาให้แน่จุดสกัดและจุดอะไร
จุดสกัดเนี่ย
จุดสกัดและจุดตรวจผู้หมวด
จุดสกัด
สกัดสกัดจับอะไร
ครับผม ก็จับทั่วไป
อ้าวสกัดจับมันต้องมีเหตุเกิดขึ้นซะก่อนถนนเส้นนี้มันมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นมีการร้องเรียนมาหรือยังไงจุดสกัดมันต้องเป็นอย่างนั้น
เนาะ ไม่มีไม่มีเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีคนที่เขากินเหล้าแล้วเดินทางเขาป้องกันเหตุเฉยๆ
ไม่มีแล้วมาตั้งได้ไง มันป้องกันเหตุ
นะ ครับ
ทำไมไม่ตั้งเป็นจุดตรวจไปเลยล่ะก็ป้ายเป็นจุดตรวจไม่ใช่เหรอ
เนาะ ก็นั่นแหละไม่เป็นไรนี่คือจุดสกัด ตำรวจเขา
พี่ผู้หมวดโอ้ยเอาให้ถูกระเบียบพี่ผู้หมวดพี่ผู้หมวดเอาให้เอาให้ถูกระเบียบช่วยอะไรผมไม่ผมไม่ช่วยอะไรนะ
มันมีเหตุ เออไม่มีอะไรหรอก ช่วยกันไม่มี เออ
<laughs> ผมผ่านทางมามาเจอ
เออ เออเออ
แล้วถ้าเป็นจุดตรวจไม่ว่าหรอกเออจุดตรวจก็ต้องมีเจ้าที่
อืม นี่ก็คือเราป้องกันเราป้องกันป้องกันเหตุเฉยๆเพื่อป้องกันเหตุ
เจ็ดแปดนาย จุดสกัดคือต้องมีเหตุเกิดขึ้นพี่ผู้หมวดต้องไปศึกษาเรื่องของการตั้งจุดตรวจระเบียบการตั้งจุดตรวจให้ดีก่อนเนาะ
เออนั่นเด็ เพื่อป้องกันเหตุอ่า ครับครับครับ
นะครับพี่ผู้หมวด
ครับครับครับ
ในการตั้งจุดตรวจสกัดมันจะมีระเบียบในการตั้งนะฮะวัตถุประสงค์ในการตั้งวัตถุประสงค์ในการตั้งจุดสกัดจะต้องมีเหตุเกิดขึ้นซะก่อนจุดตรวจ อนุมัติจากผู้การจุดสกัดผู้กำกับเพียงแต่ว่ามันต้องมันต้องมีเหตุ
ครับครับอันนี้อันอันนี้ผม อันนี้ผมเข้าใจอยู่แต่ว่าบางครั้งอ่ะ
ไม่ได้พี่ประหมวดผมว่าผมว่าผมว่าคือได้นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันต้องมีเหตุผลในการตั้งนะเพราะเผื่อเขาจะเผื่อเขาถามมาเผื่อชาวบ้านเขาถามมาเดินทางผ่านมา
อ่า เราต้องได้รับอนุญาต อันนี้ อ่าโอเคโอเคเพราะว่าผมก็ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชามาอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันเหตุ
ใครให้ตั้งฮะ ใครให้ใครให้ตั้ง
เนาะพอผมรับคำสั่งมาจาก
คำสั่งใครให้ตั้ง
ผู้บัญชาอีกทีหนึ่งก็ก็ นั่นแหละเขาผู้กำกับเขาเขาก็รับผู้กำกับเขาก็รับคำสั่งมาจากผู้บัญชาอีกทีหนึ่ง
จริงๆพี่ผู้หมวดจะต้องจะต้องไปดูเรื่องของคำสั่งผมก็เคยท้วงติงไปแล้วนะครับว่าในการตั้งจุดสกัดจะต้องมีเหตุเกิดขึ้นนั่นคือรูปแบบนั่นคือคำสั่งระเบียบในการตั้งจุดสกัด
อ่า อืม อืม
ที่ถูกระเบียบคำสั่งพี่ผู้หมวด
ครับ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 โอเคโอเค
เนาะใช่ไหม บางครั้งเรามาตั้งจุดสกัดมีมันไม่มีมันมันมันไม่มีเหตุนะพี่ผู้หมวด เนาะ
มีมีตรงเนี้ยมันมีเหตุบ่อยพวกแว้นพวกอะไรมารวมตัวกัน
เหตุในการตั้งจุดสกัดพี่หมวดมันจะต้องมีเหตุที่เกิดขึ้นณวันนี้แล้วก็มาตั้งจำเป็นต้องมาตั้งเพื่อสกัดจับผู้ร้ายที่เดินทางผ่านมา
เนี่ย อืม อืม ครับครับครับ
นั่นคือเหตุที่ต้องมาตั้งจุดสกัดพี่ผู้หมวด นั่นคือเหตุที่ต้องจำเป็นต้องมาตั้งพี่ผู้หมวดไม่ใช่ว่าเรามาตั้งแล้วมาตรวจนู่นตรวจนี่ไม่ใช่เลย
ครับครับครับ อีกอย่างหนึ่งพวกผมก็ อีกอย่างหนึ่งพวกผมก็มาป้องกัน เหตุด้วย
มันเป็นเหตุผล
เหตุที่มันจะเกิดมาเกิด
มันเป็นเหตุผลของผู้หมวดที่มาตั้งไงแต่ว่า
ที่จะเกิด ครับครับครับ
ระเบียบในการตั้งที่ประหมวดมันจะต้องดูให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงที่ประหมวดผมก็มาสอบถามดูนะครับสอบถามดู
อืมโอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณมาก
เนาะเนาะเอาให้เอาให้ถูกระเบียบหน่อย
เออ ครับครับครับโอเคมาก
นะครับ ผมอยาก พี่ประหมวดมีอะไรผมไหมล่ะผมจะส่งคำสั่งให้ให้พี่หมวดดูเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าที่ที่
คำสั่งระเบียบในการตั้งจุดตรวจอ่ะ
ที่ที่โรงพักก็มีที่โรงพักก็มี
อืมตรงนี้ก็ได้พี่ประหมวดก็ให้มันสอดคล้องกับคำสั่งสอดคล้องกับความเป็นจริงสักหน่อย
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับ
ครับครับครับไม่เป็นไร
เออตั้งตั้งให้มันถูกระเบียบไม่มีใครว่าหรอกครับเป็นสิ่งที่ดีในการตั้งจุดตรวจสกัดมันจะต้องมีจำเป็นต้องมีนะครับเพียงแต่ว่าเหตุผลในการตั้งมันจะต้องหนึ่งแหละมันต้องมีเหตุสนับสนุน
ครับครับครับ ดีดีดี อ่า ครับครับ
ถนนเส้นนี้มันจะต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะ
มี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 บ่อยมีบ่อย
มีคนร้องเรียนมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเค
มีบ่อยมีบ่อย มีบ่อย
บางทีผมก็สอบถามท้วงติงแล้วก็แนะนำไปหลายครั้งจุดสกัดเนี่ยพี่หมวดบางทีมันไม่ผมว่ามันไม่นั่นนะ
อืม อืม
นั่นนะก็แต่ว่าก็
ระวังรถระวังรถ
แต่ว่ามันต้องมีแหละเพียงแต่ว่าให้มันถูกหน่อย นะครับมีการตรวจอะไรบ้างอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยคือเรามาเพื่อป้องกันเหตุและอย่างถ้ามีรถที่สังเกตผิดสังเกตเราก็จะตรวจทำการตรวจค้น
ป้องกันเหตุ
ครับ
อ๋อ
รถคันไหนที่ผิดสังเกตหรือว่ามี
แล้วเจ้าที่มีสี่ท่านเนี่ยมันมันยังไงอ่ะ
อะไรเราก็ คือ
รูปแบบ
ตำรวจไม่จำเป็นต้องมีกี่ท่านขอให้เป็น คือจุดตรวจ ป้องจุดสกัดเข้าใจไหมเนาะเออ
โอ้พี่ประหมวดพี่ประหมวดคำสั่งระเบียบ
เราช่วยกันบางทีกำลังเนาะ
ในการตั้งจุดตรวจพี่ประหมวดระเบียบเนี่ยพวกท่านจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเด็กเขาสั่งคำสั่งมาคือคำสั่งนี่เป็นคำสั่งของผบตร
ครับครับครับ
ทั้งสองท่านที่ออกมาเนี่ยพี่หมวดจะต้องปฏิบัติตามเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเพื่อความโปร่งใสที่พี่หมวด
ครับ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 
นะเพื่อความโปร่งใส
อันนี้ก็โปร่งใสโปร่งใสเพราะว่าพวกผมไม่ได้มีอะไรนะครับ
โปร่งใสยังไงพี่ประหมวด <laughs> มีกล้องใช่ไหมโอเคโอเคเอาเอาไม่ว่ากัน
เนี่ยทุกคนเขาก็มีกล้องทุกคน ครับผมครับเนาะเพราะผมก็ไม่ได้
ก็ลงมาท้วงติงกัน
น่าอะไรอ่าโอเคโอเคไม่อะไรเดี๋ยวละ
ได้แนะนำกันไป นะ
เราเข้าใจกัน
เอาโอเคโอเคพี่หมวด
ครับครับโอเคขอบคุณมาก
เอาตามนั้นครับผมตามที่ประหมวดแก
ครับครับ
ตามที่ประหมวดแกได้อธิบายนะครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมก็ทำถูกต้องก็ทำไปนะครับไม่ว่าอะไรกันนะ ทำถูกต้องก็ทำไปนะครับทำถูกต้องก็ต้อง สอบถามได้นะครับเนาะ เป็นสิทธิทางกฎหมายเป็นสิทธิที่เราสงสัยเดินทางผ่านมานะครับเราไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม นะ ก็ขอให้ทำถูกต้องจริงๆในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดก็จำเป็นต้องมีแหละเพียงแต่ว่าต้องมีเหตุมีเหตุอย่างที่ว่านะครับผมคำสั่ง ในการตั้งเหตุผลในการตั้งนะครับ นะครับ อันนี้ว่าพอเราเดินทางผ่านมาแล้วก็เออเห็นแล้วเออมีการตั้งจุดสกัด ตั้งเพื่อป้องปรามตั้งเพื่อป้องกันเหตุอันนั้นไม่ว่ากันนะครับ ตั้งเพื่อป้องปรามตั้งเพื่อป้องกันเหตุอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่ามันก็จะไม่ต้องมีแหละครับในการตั้งจุดสกัดจุดตรวจต่างๆนะครับเพื่อป้องกันเหตุและระงับเหตุ แต่จะต้องดูด้วยว่า ให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับคำสั่งที่ออกมานะครับ